สวัสดีสวีดัตโอ้ยืมคำของหนุ่มโจมาใส่จังหน่อยหนึ่งเผลอ <laughs> สวัสดีครับ FC ครับ มื้อนี้ มาเอาก้านตาลครับ มาเอาก้านตาลมาเอาไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวสิมีคำตอบใหม่ที่หลังนะครับ มาเอาก้านตาลไปเฮ็ดหยังสิมีคำตอบใหม่ที่หลังนะครับ ตอนนี้ก็
เบิ่งไป
เบิ่งไปก่อนนะครับว่าเป็นจังไดนะครับ โอ้ นี่ครับคันตัดได้2 งา 3 งานะครับ ไล่มดออกหมดขั้น ถึงแดดแล้วมันก็ออกไปดอกนี่ครับ ก้านตาลนี่มีประโยชน์มากครับ นะครับ แต่ว่าก็ ต้องค่อยๆตัดเพราะว่าต้นมันมีมดหลายผลมดมันแตกข้าง นะครับ รอให้มันสะจังหน่อยให้มดมันออกไปก่อน นะครับ
ว่าก็ได้ถึง ผมหมดออก
บ่
ลาย
เดี๋ยวมันถือแดดก็ไป นี่
ผมรถจานติมโม
มันมีสุอันแล้วนี่ ใช้รถเลยครับ มันมีทุกอันนะครับมีมด นี่นะครับ หมดหลายครับหมดหลายพี่น้อง เอาบ่นี่
แต่มันห่างแล้ว
ไป นะครับ โอ้ แม่อยากกินบักตาลที่จังไหนน้อยเนาะ
ใส่ละต้น
โอ้แม่อยากกินบักตาลไอ้แพ้
ฮะ
แม่อยากกินบักตาลพะนะ
สุดวิสัยอยู่เด้อ
สุด <laughs> โอ้มีแต่บูขึ้นยากแต่แม่เอ้ย
เดี๋ยวเขาเห็นนั่นไว้
โอ้ยมันผุแล้ว <laughs> มันบ่มีหน่วยมีหน่วยตัวนึง ขึ้นยาก
ไอ้ที่ลงที่คืนนั่นน่ะ
โอ้ยขึ้นไปหรอก <laughs> โอ้มีหน่วยอยู่ตัวนึง บางทีก็ใส่ได้ เอาไปแพ้แม่เราอยาก เอาไปให้เราหน่อย
บ่ฟัง
ฮะ
หาบ่ได้
เอาไปพายนะ เอาแม่ <laughs> โอ้ มันมีหน่วยอยู่แต่ว่ามันมีเสี้ยนขึ้นนะครับ มีจักการขนขึ้นไปให้หมด เอาไป
จะลองมึงลอง
ยังไม่ได้บอกนะครับว่าเอาก้านตาลไปทำอะไรนะครับ FC ครับ เพราะท่านได้บอก
ให้งงปล่อยให้งง
ว่าให้งงอยู่ว่าเอาก้านตาลเพียงอย่าง นะครับ ข่อยละว่ามันปลาบ่อนปลาสิบ่อนตัวซ้ำงัวหน่อยพุ่นน่ะ โอ้ในการนึงอ่ะซักอยู่นั่น
หืม
การตาลซักอยู่
เขาสิให้เอาเหรอ
นั่น
เขาปลูกหัวเหี้ยเขา
เด็กน้อยนี่ เด้
โอ้ย ก็เลยบ่เบิ่งหยังหมด
ใช่นี่วะ
บ่สิตัดเอาตัว
อ๋อนี่เด้ ไอ้หน่อย น่ะ น่ะ ไป ครับ
เอ้ยเขาปลูกหัวเหี้ยเขา
พ่อ ไม่ได้เด็กน้อยจนเด็กน้ำ
มันจังน้อยแล้วล่ะเฒ่าจะเหียแล้วนะ
บ่แม่นเด็กน้อยดีนะ
นะคะ
เด็กน้อยเด็กน้อย คือมาเล่นผู้เดียวสิ เออ เล่นน้ำผู้เดียวเฉยตุยเลย
จำดีตัวนี้
เออ
มีตัวนั้น
ไก่เขา
พอได้พ่อเขานั่งอยู่ความงัว
ไก่เขาโพด
เอาบ่ทัน
โอ้มีหน้าอยู่ตัวทางนี่ไหม
ตายเอาบ่ทัน
ปุ่นนี่โอ้ปุ่นเขาเล่นน้ำฟังทั้งปุ่นว่าได้ปุ่น โอ้เราหักงัวได้นี่ เนี่ย
เออ
บ่มีบกบกตัว มันเพราะยัง ดอกจานต้น
เยสัว
ปุ่นอ่ะเขาเล่นน้ำอยู่
เอาบ่ได้ดอก ยานมันไม่นอนใต้น้ำ
นี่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  นี่นี่นี่ต้น
ต้นเดียวพอเลย
ต้นเดียวพอเลยนี่นี่ เอาจอสินี่
โอ้หลาย
ว่าพุ่นคือเพียวงาพุ่น
เนี่ย
โอ้ อ้าวตัด ปึ๊ดนะครับ ปึ๊บหนึ่ง สอง ครับ สาม สี่ พอแล้วมั้ง โอ้แดดพี่น้องเลย
โอ้แดด
มีหวกบ่น้อยนอนมึงนี่ จะมีหวกบ่
จักหน่อยเนาะ
เอา
บ่ปิว
ไม่กิน
ผู้หญิงก็มีบ่เด้อ
โอ้ยยังว่าพากันมาเล่นหมูนิดหน่อยตายน้ำหมูสิตัวนี้
แม่น มึงบ่เลิกดอกเอ้ยเอ้ยเอ้ย บ่เลิกดอก
ตายเลยกู
อืม จังน้อยผู้บ่าวผู้สาว
โอ้
อิหยังปะ ทำไมยังปะ
ช่องไหนครับ
หืม
เขาถามว่าช่องไหนครับ
ห้องใดเราบอกเขาไป
บอกแล้ว เขามาเล่นน้ำมันห่อนกัน
ตาถูกค่ะ โอ้โหนะ
แมนเขามาเล่นน้ำ เอาตัด เอาอีกมั้งเนี่ย เอา เอาขึ้นไป อ๋อ
เตี๋ยวด้วยแม่นี่
โอ
บ่เห็น้บ่ได้มาเบิ่ง2 ปี
เขาเล่นน้ำดึกสีตมใส่กันตัวนี้
ผู้หญิงก็มีตัว
ผู้หญิงก็มีแม่ม
ถ้ามันได้ผลดอก
เอาไปขายรถ้
โอ
แม่จะเฝ้าวะ อยู่ได้ไง
โอ้
อ่า
เด้แบบ
แม่
ผู้สาวเห็นไหม
ย่างปลาย่างหน้าย่างหน้านี่ครับ
ย่างหน้า ได้ผลได้เนี่ย
นี่ครับ
เอ้ยตายแล้วนี่
เดี๋ยวสิมุ่งหน้าไปโคกกลางเด้อพี่น้องเด้อที่นี่ไปพ้อกันอยู่พุ่นครับ หลังจากที่ไปเอาใบตาลแล้วครับเดินทางมาฮอดบ้านโคกกลางแล้วครับแล้วนี่ลูกแพรได้พ่อน ยางไปหา จอยบันเทิงศิลป์เจ้าหูอยู่บ่ว่าอยู่แต่ยางรถมอไซค์นะครับ จอยบันเทิงศิลป์น่าจะอยู่หน้านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจังน้อยสิออกไปหน้านะครับ จะเอาใบการตาลไปหยังบ่ท่านได้บอกนะครับพี่น้องบุบไปก่อนครับ มาขึ้นรถแล้ว
หน้าใด เอออ้ายออกไปทาอยู่หน้าเด้อ นี่ล่ะเฮือนน่ะพาผ่านหน้าบ้านเจ้านี่ล่ะ
เดี๋ยวผมขอไปดูนี่แหละ
ครับครับ
ไปออกไปหน้าห้องที
เสียงหัวกูชอบ
แจกรวดนั่นเนาะ บ่แจกเอาไป
อ๋อเลี้ยวเข้าไปใช่ไหม <laughs> เลี้ยวเขาแล้วเนี่ยนั่น มันมาหน้าอีกแล้วตัวนี้ นั่น โอ้ รถพ่วงผู้ใดนั่น เขาหน้าแล้วใช่ไหม
ผู้อยาก
อันนี้
ซื้อ
ฮอด
อันนี้กู
มาเอาหวัดดีจอยบันเทิงศิลป์ ว่าเจ้าหัวนินข้าวลูกพี่มานี่ สอดปัดเลย
โอ้ยเร็วกว่า
สุดยอด ไอ้ มาจะหน้าบ่เปิดหน้าเปิดตานะย่านหน้าดำคำเครียดเลย
ดำอยู่
เออ
เห็นเงินหน้าดำเห็นข้างหน้าดำเขาอยากได้หลาย
เดี๋ยว เออวายแม่ นี่เสียเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดแนวมัดเสียกเราโยนลงโยนลงโยนลง เอาอีกเพื่อมาตั้ม มันสั้นลงไปนี่คู่
ท่านเขาเอาลงแห้งหมดเลยได้หาวันเหีย
เอาทำนั่นเอา
เรือเขาวันเหีย ค่อยฮัดค่อยเงี้ยนดีๆนะ ผลลงมาไว้เลยแล้วก็ตัวได้แล้วก็ไปทับไป มัด เอาเลยบ่
<laughs>
ว่ามีตัว
ไม่ใช่หลังรถเนี่ย อยู่ในรถ เอาลงมาก่อน
เดี๋ยวหาเดี๋ยวมันลงก่อน
จะทะเลาะเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะขั้นตอนสิเอาไปลงน้ำเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังบากเราก็เสียกมัดเสียกมัดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่ง
ที่มันได้หัว
ช่วงพุ่น ช่วงขั้นตอนสุดท้ายว่าเอาไปเฮ็ดหยังนะครับอาจจะมีคนฮู้แล้วล่ะนะครับ ตอนบันเทิงศิลป์กำลังขนลงมาให้ทางไอ้แพรเราเฮ็ดนะครับ ตกโต ก็ได้ย่าน
ย่านแล้ว
โอ้หูเพี้ยนด้วยนะ
โอ้ยยืนสูงเลยเหรอครับ ไปบ่เป็นเลยเหรอ
จอยปลดโซ่แน่เราได้ยินเป็นตกโต้
ว่าเข้าไป
บ่เข้าไปเลย
จริงเลย
ย่านกับแก้กับเกียนคาก
เฮ้ยมันไม่ได้ดอกเจ้าเก็บตัวนี้ออกไปตัวเฮ็ดแล้วไปแทบกันไว้ทับทับทับกันไว้ เกียรติปาดจานบ่เกียรติปาด
รวยเหมือนคู่
เอาไปทางเดียวกัน
เอาทับไปทับไปบอกจะ
ทับกันไปซ้อนกันไป
เอ๊ะแบบว่าขึ้นโอ้ ขึ้นหมดหมากขึ้น
ก็ว่าใส่ตัวละขึ้น
โอ้สีเขาครับหนวด ขึ้นอยู่แล้วหน้าเนี่ย ก็สูงนี่จำ
อ่าดีเด้ มือไม่คนหวะ ดีมันคำหรอ ตอนดีว่าตั้งไว้หันเนี่ย หันโมลันบ่มีหยังแต่ว่าหันมันลันกับพ่อได้รุ่นเด้
อยู่เนี่ย แย่ไปเลยทีเนี่ย
แม่นไปนี่ล่ะไปหนองเราบ่ไปเลยหรอก
โอ้คดีเก่าท่านแล้วอยู่
<laughs> แม่นโตนคนโอแม่นบ่แม่นครัวประจำทีมงานที่แม่สุขเฮา
นะ ไฟจนพอได้นอน
เอาแต่
บัดนี้ตัดหลัก เหลาแหลมๆตัดตอกสิ
มันเอาลงเลยบ่ได้เพื่อเขาว่าเนี่ย
มัด จะ
เรียนแล้วก็เพื่อ
เอ้ยตัวจะไปมัดแหน่นเด้อมันสิแก้บ่ออกเด้อนั่นน่ะ
ยัง
ไปมัดจุ่มใส่กันไว้
เขาก็รักอันตอกรัก
บ่วันเขาใจอยู่เอาไปไว้ถ้าไปมัดใส่หลักตัวจะไปมัดให้มันแก้ได้เด้อ
มันเอาซ้ำจันนี่ละ
บอกเลยเด้
เออ
แม่เขาตอกลงนะเขาคล้องเอานะ
ครับ
นั่นละ
ไอ้เขาเอาอันทางจันเท่านี้ละ
สากมันก็บ่ยากเลยล่ะ ชั่ววะเนี่ย เอาแม่นวัดคนจนเงินออกวะ
ออกตัว
วัดกามือไป วัดกามือไป
โอ้ยยายยังใส่บ่เป็นหรอก
นี่แค่นี่หน่อย
ที่น้อยๆเอานมให้แม่นเอาบัตรคนจนเอานมให้บ่ลูก
ฮะ
แม่นเอานมให้หลาบ่
แม่ล่างนึงเหรอกับเครื่องใส่อยู่ในขวด อันโอโยอยู่นั่นเพิ่นไปเอาอยู่เส้นประสาทมัน
เออนี่อยู่ล่างหนึ่งเลย
โอ้เขาบอกให้ตัดเลย
มันก็ไหลลงตัวเนาะ
ถอย เราสอนบอกว่าเราเลยต่อยให้แม่เฒ่าเก็บ โอ้ยลมดีเนาะคือหน้า ไปก่อนได้แล้วขี่มอไซค์ไป เอา
ตัดของตัวนี้
ไว้ โอ้ยออกมาได้ไหม ชีวิตเอาเจ้าของบ่ เออ
ฟังไป
เราว่าปลูก เราว่าปลูก
ไปมายามจันนี่
ไปเฮา เขามีอะไรเหยียบตัวนี้
นี่วะนี่
ไป
หอดครับอยู่นี่ยามมื้อคืน
สิโลนตัวนี้ เอา ลงไป เอาหน่วยกระต่ายลงไป อ้าว
พ่อบ่ล่ะคือกินตึงแท้
อยู่ซื่อ
<laughs> เอาลงไปครับ
ขอย่ำดื่มกินแล้วมัน
บอกไว้
มันจมบ่เนี่ย
ผมอยากลงมันจม
จมเดี๋ยวมันก็จม
ผู้ของดัง
พูด จะมา
เสร็จไปหนึ่งอัน
เสียบรักใส่นั่นก็ได้
มือนี้มีผู้คุ้มมากครับ มือนี้มีผู้คุ้มมานั่งเฝ้า
เอาโยนรักเจ้าน้ำเจ้าขึ้นมามันมีรักหนึ่ง
อยากเห็น
<laughs> อยากเห็นนะครับ
เอามา
อันนี้พ่อแม่นี่แม่สุกเลยครับ
ผมบอกขึ้นมาแล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้พ่อแม่นี่แม่สุกครับแม่เรื่องครับ
มารักมันอยู่ข้าง ใบเนี่ยเจ้ารักนั่นเนี่ย
อันที่สองกำลังจะเอาลง
ยังเสียงว่ายังเสียงว่า คนลง
อ๋อ
ไปเลยนี่จะยืน ลง
เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เสียบนั่นเด้เสียบ
มาขึ้นมาจอย
รูปอยู่หันละ ว่าได้ไปใส่มาใส่
นี่สื่อนะ
โอ้ยนี่ก็ได้
ลูกคอกบ่
แม่น
หลายบ่ เอาเสียบลงดินก็ได้เด่น
สองหมู
เสียบลง
ใส่ตะวันฟู
บ่ฟูขันเสียบเลย ขึ้นมานำเลย
เออจอยก็ฉลาดอยู่แล้วล่ะ อ้าว
ยามมาจันนี่
โอ้ยบ่ทันลานดอก
มันบ่ลันกับยามรถแปลง
บอขึ้นมา นั่นนะครับ วิธีการเอาใบตาลลงน้ำนะครับ เดี๋ยว หลังจากนั้นมื้ออื่นสิมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ